Beatnuts, Mr.
ยิงอะโอ้โห Benzema
You know how we do.
โอ้โห เย็ดโดมึงเก่งไป Benzema ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อรับขาย ID FIFA Online 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยที่นี่ที่เดียวไม่มีโกงอย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างทางร้านก็สามารถ on เวลาให้ได้ด้วย มีบริการรับดึงนักเตะขายาก และที่สำคัญมีบริการโอน M ราคาถูกอีกด้วย เอาล่ะครับ ถึงเวลาสักทีนะครับที่เป็นตัวที่ทุกคนค่อนข้างที่จะรอคอยและคาดหวังเยอะนั่นเองสำหรับเจ้าคาริม Benzema นะครับเป็นกองหน้าชาวญี่ปุ่นนะเพราะว่าลงท้ายด้วยคำว่ามะก็มักจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะฮะ ขออภัยนะเป็นคาริม Benzema 21 UCL บวก8นั่นเองครับ ก็ ID นี้เป็น ID ของพี่บอมเองก็ต้องขอขอบคุณพี่บอมด้วยแล้วกันนะครับที่ให้ ID มายืมรีวิวนั่นเองนะฮะ
Okay.
สำหรับใครที่เข้ามาได้ฝากกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยแล้วกันครับสำหรับคาริม Benzema ครับผู้ที่แบบว่าโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลลมพัดลมเพไปตามกระแสนะฮะมึงจะบ้าอะไรเกี่ยวอะไรกันครับเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่รู้สึกว่าเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายและเป็น meta อีกหนึ่งตัวเพราะว่าถนัด2เท้าด้วยแล้วคนค่อนข้างที่จะนิยมใช้กันมากๆด้วยแล้วกันครับก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตพาทุกคนไปดูที่ stat ข้างในของคาริม Benzema กันก่อนครับเอาล่ะครับนี่เลยครับ stat ของคาริม Benzema 21 UCL บวก8เองครับสามารถเล่นในทั้งหน้าต่ำและหน้าเป้าเลยนะครับแล้วก็ FP มาที่ 24 สูง 185 หนัก 81 รูปร่างมาตรฐานเลย แล้วที่สำคัญแม่งถนัด 2 เท้าด้วยครับไปเจนแล้วก็เป็นกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสด้วย แต่ใครที่จะเล่น Benzema มีได้แค่ 2 อย่างคือต้องเป็น full ฝรั่งเศสกับ full มาดริดนะครับ ส่วนมากลียงคนน่าจะไม่ค่อยแบบว่านิยมทำเป็น full team สักเท่าไหร่นั่นเองครับ ส่วนเรื่องราคาอยู่ที่ประมาณ 800,000 ล้านเท่านั้นเองนะฮะหนึ่งถุยเถอะเท่านั้นเองมึงจะบ้าเหรอปิ้ง แต่ว่าถามว่ายากไหมผมบอกว่าค่อนข้างยากนะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเปิดได้ในเซิร์ฟนี่ผมกล้าการันตีได้เลยว่ามีไม่เกิน 5 ตัวในเซิร์ฟแน่นอนสำหรับคาริม Benzema นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่บอกเลยว่าต้องใช้เงินนอกซื้อค่อนข้างแพงด้วยแล้วกันครับมันก็ขอบคุณพี่บอมด้วยครับมาดูกันที่นิสัยมากกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Benzema มาถึงนิสัย 4 อย่างด้วยกันครับหนึ่งเลยครับมี finish shot ครับผมมี long shot ด้วยยิงไกลในคลิปที่จะได้ดูหลังจากนี้จะมีแน่นอนแล้วเพราะ Benzema มียิงไกลด้วยมี finish shot ปั่นโค้งด้วยนะครับแต่ว่าตอนแรกที่ไฮไลท์ขึ้นมาเนี่ยคือตอนนั้นแบบว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงแต่พอแบบช่วงท้ายๆคลิปเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหมีทุกรูปแบบที่ Benzema โมงก็ได้ผมไม่รู้มันเก่งมาอย่างไรแต่ดูดิโมง130แล้วดูดิแดงทั้งแถวอะ แดงทั้งแถวแล้วดูดิ แข็งแกร่งวิ่งเร็วอะไรคือได้หมดเลยนะเราเป็นคนที่โมงดีมากๆครับแล้วก็มีนี้ด้วยครับเป็น playmaker คือแนะนำนะครับถ้าใครมีกองหน้าเทพๆแนะนำว่า Benzema มาเป็นหน้าต่ำหรือกลางรุกผมบอกเลยว่าจะรีดประสิทธิภาพของคาริม Benzema ออกมาได้เยอะมากๆนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ครับแล้ว Benzema แนะนำเลยครับต้องใส่นิสัยนี้เลยครับร่างกายต้องการการปะทะนะต้องการส้นติงนะฮะไม่ใช่นะครับเพราะ Benzema เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้ามีเรื่องการปะทะผมบอกเลยว่าเป็นคนที่เบียดลงยากมากๆครับแล้วเป็นคนที่บังบอลทีนี้บังมิดเลยนะกองหลังเข้ามาไม่ถึงบอลแน่นอนครับแล้วก็มาดูด้วยความแข็งแกร่งนี่130คุณผู้ชมครับเบียดทีนี้รู้เรื่องแล้วจบสกอร์ได้เกือบ140อ่ะ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาไม่คมนะสำหรับคาริม K.Benzema นะครับแล้วก็ประกอบกับทีมนี้เลยฮะเรอัลมาดริด full team นั่นเองครับก็เดี๋ยวจะมาค่อยรีวิวไปทีละตัวไปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เป็นรีวิว K.Benzema ก่อนแล้วกันครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบฝากกดติดตามไปด้วยแล้วกันจะเป็นไงเดี๋ยวตามไปดูที่ไฮไลท์ของคาริม K.Benzema 21 UCL บวก8กันเลยครับเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของ benzema 21 UCL บวก8เองครับหรือว่าคิงคาริมนั่นเองครับในปัจจุบันที่คนเขาเรียกกันครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของ ronaldo เลยก็ว่าได้หลังจากเสีย ronaldo ออกไปนั่นเองครับก็คาริม K.Benzema เนี่ยก็ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็จะประมาณ 13 ปีนะครับแล้วก็ปีนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นบัลลงดอร์ด้วยแล้วเพราะว่าได้แชมป์ลีกได้แชมป์ยูฟ่าด้วยแล้วนะครับโอ้โหผมบอกว่ามีโอกาสที่จะได้สูงมากๆเองก็ใครที่เป็นแฟนคลับเรอัลมาดริดแล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับคาริม K.Benzema ไม่ควรพลาดคลิปนี้อย่างแน่นอนครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันครับไอดีนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่บ๊อบอีกทีหนึ่งแล้วกันครับผมบอกแล้วว่ามีไม่ถึง3ตัว4ตัวแน่นอนครับในเซิร์ฟสำหรับคาริม K.Benzema บวก8นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เงินนอกซื้อด้วยแล้วก็แถมว่าเงินในเกมนี้ก็เกือบล้านล้านนะครับมูลค่าอยู่ประมาณ 900,000 กว่าล้านมั้งผมจำไม่ผิดที่ผมดูตลาดนั่นเองนะครับโอเคเราพูดถึงสรรพคุณของคาริม K.Benzema ก่อนเลยแล้วกันเราเอาเป็นข้อเสียก่อนแล้วกันเพราะว่าราคาขนาดนี้แม่งมีแต่ข้อดีอยู่แล้วนะครับข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลยนะครับที่แบบว่าอาจจะเรียกว่าข้อเสียหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับข้อเสียผมรู้สึกว่าการที่จับ K.Benzema ไปเล่นหน้าเป้านี่คือข้อเสียของผมนะฮะเพราะส่วนมากเนี่ยเอาจริงคาริม K.Benzema หลังจากเล่นๆมาเนี่ยมันเป็นตัว support เพื่อนได้ที่แบบว่าโอ้โหโคตรดีเลยเป็นตัวจ่ายบอลตัวยิงไกลได้หมดเลยครับผมแนะนำนะถ้าจะเล่นคาริม K.Benzema ที่ถูกหลักตามตำราจริงๆเนี่ยผมแนะนำเป็น CF หน้าต่ำหรือเป็น CAM สำหรับกลางรุกไปเลยนะผมบอกว่าจะรีดศักยภาพของคาริม K.Benzema ได้ออกเต็มที่นะเพราะว่าเล่นหน้าเป้าเนี่ยบางที K.Benzema มันก็จะอาจแบบว่ามาล้วงบอลช่วยเพื่อนนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้ลงต่ำมากนะมันจะมาล้วงบอลในตำแหน่ง CF มากกว่าเป็นหน้าเป้านั่นเองครับก็หลังๆมาเนี่ยผมแนะนำไปเป็นหน้าเป้าทุยหน้าต่ำแล้วก็กลางรุกไปเลยน่าจะดีกว่านะแม่หน้าเป่าคืออะไรวะเฮีย <laughs> โอเคก็มาพูดถึงข้อดีกันก่อนคาริม K.Benzema เนี่ยแนะนำนะครับให้ใส่ไอ้แทรกซึมพื้นที่หรือไอ้ไซเลนมานะครับนี้ใส่เพิ่มเติมนะครับที่ได้รับจากโค้ชนั่นเองครับจะทำให้ K.Benzema หาช่องดียิ่งขึ้นนะครับที่จริงเนี่ย K.Benzema เนี่ยผมแนะนำนะครับ ให้มีแบบว่าเข้าปะทะได้ดีมีแทรกซึมพื้นที่แล้วถ้ามีเจาะทะลุกองหลังไอ้ที่มันเป็นไอ้ลูกศรตรงๆแล้วก็มีไอ้ลูกศรปะๆเยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่า K.Benzema นี่โหดไม่แพ้แบบว่านักเตะหาช่องดีๆเลยนะครับดูว่าแล้วมันยิงได้ทุกรูปแบบจริงๆสำหรับคาริม K.Benzema ดูฮะ คือเป็นคนที่แบบว่าบอลต่อให้บอลมันจะอยู่ติดเท้าแม่งก็มีพลังยิงที่แรงมากครับอย่างด้วย stat นะครับเป็นนักเตะคนเดียวที่รู้สึกว่า stat ตรงกับความจริงในเกมที่ได้ลองเล่นนั่นเองนะคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าคาริม K.Benzema สำหรับคลิปนี้จะมีให้ดูหมดเลยนะครับยังไงก็อย่ากดข้ามนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เกือบจะถึง 4,000 sub ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะจะได้ถึง 4,000 sub ก็จะมีแจก ID 300,000 ล้านนั่นเองนะครับแล้วดูลูกนี้ดูนี่ขนาดว่ากองหลังเขาเร็วนะยังสู้ K.Benzema ไม่ได้นะครับ โอ้โหผมบอกแล้วว่าเป็นตัวที่ขี้โกงแล้วแม่งขนาด2เท้าอยู่แล้วครับคาริม K.Benzema นะครับแนะนำเลยครับใครที่แบบว่ากำลังอยากหาใช้แค่บวก5เนี่ยดูผู้ชมครับ คือเบียดไม่สู้เลยนะครับโอ้โหกองหลังเขานะครับแนะนำเอาแค่บวก5ก็โหดแล้วราคาก็น่าจะประมาณ 20,000 กว่าล้านนะถ้าบวก5นะผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับประมาณแล้วคาริม K.Benzema ครับดูฮะแล้วการจ่ายบอลเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ผมผู้ชมครับถ้าสมมติเราเล่นเป็นหน้าเป้ามันจะไปยืนในตำแหน่งแบบเมื่อกี้ในการจ่ายบอลแบบเมื่อกี้ผมแนะนำเลยกลางลุกหรือหน้าต่ำครับจะตอบโจทย์มากกว่านี้นะครับ ผมบอกเลยว่าแต่ละตัวนี่โอ้โหแล้วไอดีพี่บอมคือโหดมากเป็นเรอัลมาดริด full team แต่อาจจะมีแอบซองฮึงมินแบบเกียร์ซ่านิดหน่อยนะก็ไม่ว่ากันนะครับเรามาดูเอาอีกแล้ว K.Benzema ฝากบอลแล้วดูฮะเอาซองมิน ป่าละ K.Benzema โอ้โหแล้วลูกนี้ดูยิงฮะ ดูคุณผู้ ชมดูไม่ผิดนะฮะเมื่อกี้ยิงเหมือนกับเทียโก้ยิงใส่ FC ปอโต้เลยนะครับยิงเป็นบอลเหินๆนะขนาดบอลแบบว่าอยู่ไม่ห่างเท้าแล้วผู้ชมดูฮะ ดูแต่นิดนึงแล้วขาซ้ายกดเลยโอ้โหขาซ้ายยิงได้เหมือนขาขวาเป๊ะเลยนะฮะมาดูเกมสวนกลับกันลูกนี้กันบ้างครับเรามาแล้วเดบรอยครับแล้ว K.Benzema อยู่ตรงนั้นแทงโอ้โห แล้วหลุดอย่างนี้ก็โอ้โหคีย์บอร์ดปล่อยโจมปล่อยจอยได้เลยฮะตาม K.Benzema ไม่ทันแน่นอนครับ เอาจริงคือปีนี้ผมยกให้เป็นปี top เลยนะครับคือผมเคยมีโอกาสเล่น benzema 22 TY เรียบร้อยแล้วนะครับเอาจริง benzema 22 TY ในความรู้สึกของผมว่ามันยังสู้ปี21 UCL+8 ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยก็แต่อันนี้ก็คืออย่างที่บอกคือโดยรวมเนี่ยก็คือความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะส่วนเรื่องข้อเสียอีกข้อหนึ่งที่ผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ก็จะมีเรื่องการคึงบอลอ่ะประมาณว่าแบบว่ากด DS อ่ะแบบหลอกยิงอ่ะบางทีมันอาจจะแบบว่าไม่คล่องไปตามแบบว่า ไม่คล่องไปตามเท้าเหมือนนักเตะพวกคล่องตัวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยสมมติอย่างเนย์มาร์เรากดหลอกยิงอะไรเงี้ยมันจะปึ๊บๆไปเลยนะแต่ส่วน K.Benzema นี่มันอาจจะแบบ มันจะช้าไปจังหวะนึงนิดนึงนะแค่กับการโชว์ท่าแต่ส่วนมากก็คืออย่างที่บอกครับ K.Benzema มันไม่ใช่นักเตะที่จะเอาไว้โชว์ท่าเนี่ยครับมันเอาไว้จบสกอร์แบบ อารมณ์เหมือนเลวานดอฟสกี้แต่ผมรู้สึกว่า K.Benzema เล่นง่ายกว่าเลวานดอฟสกี้ด้วยนะครับเพราะเลวานดอฟสกี้เนี่ยมันบางทีจังหวะนี้มันอาจจะแบบเล่นยากนะเพราะบางทีเลวานดอฟสกี้ความแข็งแกร่งเนี่ยผมว่ามันจะไม่สู้ K.Benzema เอานะคุณผู้ชมครับเนี่ยก็ต้องลองพิจารณาดูเอาแล้วเองแล้วกันนะครับ เรามาอีกแล้ว K.Benzema โอ้โห K.Benzema โอ้โห ผมบอกเลยหลุดไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แทบจะ80%หรือ90เลยก็ว่าได้นะครับ K.Benzema หลุดไปไม่เคยพลาดเป้าเลยนะผมบอกให้เนี่ยไม่เคยพลาดเป้าเลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ย คือยิงเป็นคนที่ยิงดีมากๆแล้วนี่ผมย้ำเลยว่าเล่นดีมากๆครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยจะมีเลวาน BTB +8 ด้วยไงก็รอติดตามแล้วกันครับผมจะพยายามรีวิวให้ได้ทุกตัวแล้วดูพลังการยิงครับลูกนี้ โอ้โหถ้ายิง low shot ยังไงลูกนี้กูตัวรับได้แน่นอนครับแนะนำว่าใส่ไปเต็มข้อล่อเต็มแข้งไปเลยนะครับ ทะลุแน่นอนนะทะลุตะข่ายแน่นอนนะคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ แล้วดูลูกนี้คือใครมันจะตามทันผมถามจริงผมถามแค่นั้นแหละมาแล้วลูกนี้ลูกเตะมุมหน่อยนะลูกนี้มาดูเตะมุมการโหม่งของ K.Benzema กันบ้างครับ มาอิสโก้อยู่ที่บอลครับเป้าอยู่ที่ K.Benzema K.Benzema กระโดดหลอกมาหนึ่งทีโอ้โหโดนปฏิเสธประตูไว้โดยดาวิดเดเกอาครับแล้วก็มีราฟาเอลวารานไปซ้ำเข้าไปได้ครับลูกนี้ครับก็ถือว่าเป็น assist ของคาริม K.Benzema ละกันครับลูกนี้ครับ ดูจังหวะเกมสวนกลับเกมตั้งเตะอีกแล้วครับมาแล้วฮะ ไปที่โทนี่โครสครับโครสบนว่าเอาละฮะแล้วดูข้างล่างครับผู้ชมดูฮะซองมินเลือกเลยอันนี้ถ้าอิสโก้ไม่อยู่ก็มีคาริม K.Benzema ตรงนี้ผมอยากให้ดูลายวิ่งนะครับสำหรับไฮไลท์นี้นะครับอยากให้ดูลายวิ่งของคาริม K.Benzema ครับวิ่งลงมารอให้ซองมินจ่ายมาได้เลยบางนักเตะบางตัวเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปหาบอลหาซองมินนะเว้ยแต่ K.Benzema วิ่งลงมาเพื่อจะฉีกให้ซองมินเปิดตัดเข้ามาจะได้แบบว่าไม่พลาดเป้านั่นเองครับโอ้โหถือว่า AI ถือว่าเอาง่ายเต็ม10 AI ผมให้10เลยครับ AI ค่อนข้างฉลาดครับลูกนี้ดูฮะดูการหาช่องการยืนตำแหน่งอะไรของ K.Benzema เหมือนอารมณ์เหมือนกับรอที่จะพร้อมยิงตลอดเวลาคุณผู้ชมดูจะเอาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่รู้สึกว่ามันยิงได้รู้สึกว่าตัวเองได้เปรียบอะไรประมาณนี้สำหรับ K.Benzema คือสำหรับใครที่แบบว่ากดหาช่องนักเตะไม่เป็นมี K.Benzema มีอยู่ในทีมผมบอกเลยว่าไม่แพ้ตัวอื่นแน่นอนครับมาดูเกมสวนกลับลูกนี้มานะซองมินครับซองมิน K.Benzema ลุกอยู่เอาละ K.Benzema ฝากก่อนครับเอาละเอเซียงเห็น K.Benzema อยู่ตรงนั้นแล้วลูกนี้ขอปั่นนะโอ้โห แล้วดูมันวางเท้าในการปั่นลูกนี้ผมบอกเลยผู้รักษาประตูปฏิเสธไม่ได้แน่นอนครับถ้าไม่ขยับผู้รักษาประตูไปฝั่งนู้นนั่นเองนะฮะ โอ้โหคมกริบอ่ะผมบอกเลยคมกริบนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่บอมไปซื้อมาเท่าไหร่เหมือนกันนะแต่ผมบอกเลยว่าโหดแน่นอนครับสำหรับเจ้าคาริม K.Benzema นะครับสำหรับใครที่มี ID โหดๆเนี่ยสามารถส่งทีมมาให้ผมดูได้ที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามนั่นเองครับผมไม่มีค่ารีวิวนะคุณผู้ชมครับรีวิวให้ฟรีๆด้วยแต่ว่าถ้าตัวไหนผมเคยรีวิวแล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะถ้ารีวิวเคยรีวิวไปแล้วนะอะไรประมาณนี้เนาะถ้าไม่เคยรีวิวผมรีวิวให้ฟรีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับไปแล้วฮะ K.Benzema โอ้โหแล้วดูวางอิสโก้โหม่งไปลูกนี้ครับ โอ้โหแล้วดูอยู่ใกล้ๆแล้วดูการวางบอลการยกบอลของ K.Benzema ลูกนี้ทำให้อิสโก้ได้เปรียบในการขึ้นโหม่งนะครับขนาดอิสโก้ตัวเล็กแล้วกองหลังเขาตัวใหญ่ยังประกบอิสโก้ยากเลยอ่ะโอ้โห ต้องชมคนวางบอลอย่างคาริม K.Benzema เลยครับลูกนี้ครับ ดูไฮไลท์กันภาพช้าอีกสักทีครับ ภาพช้าโอ้โหนานมาซะด้วยครับภาพช้าเนี่ยก็ดีใจกันนานเหลือเกินมาแล้วภาพช้า K.Benzema ยกมาลูกนี้ดูฮะโหม่งไปเลยครับโอ้โหแล้วคือแบบ K.Benzema รู้ว่าเพื่อนต้องโหม่งได้แน่นอนมาครับถึงคิว K.Benzema ดูเองว่าจะโหม่งได้หรือเปล่าแล้วฝ่าไปที่เนย์มาร์ครับ K.Benzema วิ่งลงมา K.Benzema ช็อตจ่อๆไม่เหลือช็อตที่อะไรเราโหม่งเข้าไปฮะลูกนี้ โอ้โห ผมบอกแล้ว K.Benzema แม่งมันคือทีเด็ดนะฮะคือพลังแดงขนาดนี้คือมันจบได้ทุกรูปแบบแน่นอนโมงเข้าชาร์จทำประตูแล้ว K.Benzema เป็นคนที่เข้าฮอตดีมากนะเป็นปกติถ้าคนเข้าฮอตแบบว่ายิงไม่ดีขาซ้ายขาขวานี่มีสิทธิ์ยิงออกได้เลยแต่ K.Benzema แม่งทำได้นะฮะก็สมกับค่าตัวเกือบล้านล้านอยู่เหมือนกันครับ900,000 กว่าล้านครับสำหรับ K.Benzema ครับ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องมีเงินนอกด้วยนะเพราะว่ามันไม่มีขายทั่วไปนะฮะแล้วดูว่าพับอกพบกับยิงเข้าไปลูกนี้ก็ไม่เหลือเลยครับ 3-0 เข้าไปครับคาริม K.Benzema ครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับทีเด็ดอยู่แล้วครับของจริงเก่งแค่ไหนในเกมมึงคูณ2ก็ไปเลยครับสำหรับคาริม K.Benzema ฮะ ดูภาพช้าแล้วยกเข้าไปซองมีแล้วพักอกพบกับแล้วส่องไปเลยครับโอ้โห เป็นการดูดบอลที่สวยงามมากครับโอ้โห Benzema มาดูเกมสวนกลับครับลูกนี้มาละอีสโก้เห็น Benzema นี่ผมบอกเลยว่าใส่ไซเรนมานี่ผมบอกเลยว่าหาช่องแทรกซึมพื้นที่คู่แข่งโคตรจะดีนะแทรกซึมพื้นที่นะฮะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคาริม Benzema ไงชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะผมบอกแล้วสำหรับคิงคาริมนี่ก็มีโอกาสลุ้นบัลลงดอค่อนข้างสูงด้วยแล้วไงก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยให้ไปถึง 4,000 sub เราจะมี ID แจก 300,000 ล้านเองนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ